หัวข้อวันนี้ผม ขออนุญาตนะครับ อ้าวให้ดูหน่อย ผมเอาภาพเนชั่นนี่ขึ้นมานะครับ เป็นฉากในตอนหนึ่งนี้ คุณเดีย ที่เขาเรียกมาดามเดีย ส่วนไอ้อีกคนหนึ่งอยู่ทางขวามือเนี่ย หน้าคล้ายๆใครเนี่ยไอ้กนกนะ <laughs> พวกสื่อเป่านกหวีดครับ สื่อเป่านกหวีด คือเรื่องนี้เราเห็นข่าว ท่านดูจากข่าวนะครับ ท่านจะเห็นข่าวไขก๊อกสอสอหนีพปชรนี่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเต็มๆนะครับ เดียซัดสภาไม่เป็นที่พึ่ง ผมผมขมวดให้เป็นหัวข่าวเต็มๆไม่ต้องไม่ต้องไปโฟกัสที่อื่นนะเอาที่เดียวตรงข่าวเนี่ย คือเรื่องของคุณเดียเนี่ย ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรเลยครับ ในการเกี่ยวกับแหมออกมาเพราะว่าสภาไม่รับใช้ประชาชนแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ทำหน้าที่ ไอ้เรื่องร้อยหารห้าร้อยหารนี่ขอโทษเธอคุณเดียขา อย่ามาอ้างเลยนะว่าต้องรับผิดชอบต่อประชาชนอะไรต่างๆวันนี้คุณไม่เห็นอนาคตของพรรคพลังประชารัฐแล้ว เรื่องของเรื่อง เพราะพรรคพลังประชารัฐนี่มันเป็นอันนี้อันนี้สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ คือพรรคพลังประชารัฐนี่เจ๊งฮะแต่คำว่าเจ๊งในที่นี้มันไม่ใช่แยกสลายเดี๋ยวนี้ โดยตัวมันเนี่ยมันยังยังรวมร่างอยู่แต่ว่าอนาคตไม่มีแล้ว คุณเดียก็เป็นตัวแทนในการที่จะสะท้อนความคิดนี้ แต่ว่าตัวคุณเดียเองบอกว่าเป็นห่วงใยประชาชนจะต้องรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างนี้ ขอโทษนะ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้าน คลื่นไส้ <laughs> คลื่นไส้ ถามว่าคลื่นไส้ยังไงคุณสุนัยก็เนี่ยดูข่าวนี้สิครับ วันที่เข้าพรรคพลังประชาขอโทษพรรครวมพลังประชารัฐแม่ขอโทษเถอะวันที่เข้าพรรครวมพลังประชารัฐพปชรเนี่ย มาดามเดียนี่ข่าวเมื่อปีหกหนึ่งนะครับวันที่สิบห้าพฤศจิกายนมาดามเดียประเดิมงานการเมืองซบพลังประชารัฐลั่นต้องทำเพื่อส่วนรวมโอ้โหแล้ววันนี้ทำไมพลังประชารัฐไม่ไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวมแล้วใช่ไหมเอออันนี้มันบอกเอง แต่ว่าวันนั้นเธอไม่ได้คิดพลังเพื่อส่วนรวมอะไรหรอก เธอนั่นแหละคือกปปส.นะครับ แล้วผัวของเธอเนี่ยโหนโหนอำนาจทหาร เพราะพลังประชารัฐจะเป็นรัฐบาลแน่ๆดูวันนั้นแล้วมันใช่เลยครับ เพราะว่าประยุทธ์นี่เพิ่งหลุดจาก หัวหน้าคณะรัฐประหารถือมาตราสี่สิบสี่อยู่ช่วงร้อยต่อ แล้วอำนาจวังก็หนุน ดังนั้นคุณเธอไม่ได้ไม่ได้มีความคิดเพื่อประชาชนอะไรหรอกเธอไม่รู้จักเหรอว่าไอ้พลังประชารัฐนี่แก่นแท้มันเป็นอะไร นะครับ ผมเลยพูดเอาเธอมาพูดเป็นเชื้อไฟ เชื้อ เชื้อขี้ใต้จุดไฟ หุงข้าวหน่อย นะครับ เรื่องร้อยหารห้าร้อยหารเนี่ย คุณเดีย ก็คงจะเห็นปัญหาแล้วว่า เธอจะไปอยู่พรรคไหนเรื่องของเธอ ผมไม่ได้ให้ความสำคัญ นะครับ แต่เห็นชัดว่าไอ้ร้อยหารห้าร้อยหารเนี่ยมันจบแล้วครับและก็จบอย่างเป็นเหตุเป็นผลที่สุด ไม่ต้องมาเล่นลิ้นเล่นอะไรกันอีกแล้วละพอนะครับ แล้วเธอก็เห็นแล้วว่าถ้าถ้าร้อยหารเนี่ย พรรค พรรคเกิดใหม่ต่างๆนี่เหนื่อยกันหมดนะครับ โดยเฉพาะพวกพรรคกะเลวราช พรรคปัดเศษ เอ่อพรรครอ รอปัดเศษเป็นนายกอย่างพรรคในสมคิดหรือพรรคไหนก็ตามทีที่วันนี้ประยุทธ์ไปตั้งอีกสามพรรค เธออาจจะไปอยู่ เอ่อ พรรคกปปส นะครับ อาจจะเรียกงั้นแล้วกันพวกรวมอะไรรวม รวมไทยสร้างชาติอะไรเนี่ยหรือพรรคเทิดเทิดไทย แล้วแต่เธอเถอะ แต่ อันนี้ผมนำมาให้เห็นว่า คนนี่มันแหลเก่งนะ เออเห็นข่าวแล้วผมรู้สึกเอียน ก็เลยเอามาคุย คุยประสานกับสามีเธอหน่อย นี่ครับ แหมทำเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตทำไมยังไม่ใหญ่โตแล้วกับผัวเธอเป็นนักข่าวเลย เออ ไอ้เจ้าฉายบุญนาคนี่เป็นนักข่าว นะครับ นี่ครับ ผมเลยเก็บข่าวนี้มาคุยกับท่านดีกว่า เป็นเนื้อนาบุญที่น่าสนใจมากกว่า นะครับ ว่า วันนี้ กรุงเทพธุรกิจก็เครือเนชั่นนี่แหละ ลงข่าว ว่าเนชั่นกำไรหกเดือนห้าร้อยสิบเก้าล้านโอ้โห โต หกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข่าวนี้ต่างหาก น่าจะเป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่ ข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย ผัวเธอคือนายฉายบุญนาคนะครับ นี่ก็ใช้สิทธิพิเศษ เป็นผัวเมียกัน ทำธุรกิจการสื่อสารเหมือนกันแต่ไม่ถูกตัดออกไม่ถูกข้อห้าม เรื่องสส ข้อหานี้หนักกว่าเมื่อเทียบกับนางเดีย กับธนาธรนี่หนักกว่าครับธนาธรเขาไม่ได้ทำธุรกิจอันนั้น มึงยังหาเรื่องไอ้ศาลรัฐธรรมนูญนี่ยังหาเรื่อง เอาเขา ออกจากสสยุบพรรคเขา ยายเดียนี่ทำเลยครับ เออแต่ไม่มีใครคว้านทอง ทีนี้ มาเรื่องเนชั่นนี่ก็แล้วกัน ไอ้เจ้าฉายเนชั่นบอกว่า หกเดือนกำไร หกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยได้ห้าร้อยสิบเก้าล้านอ่ะแล้วเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเจ๊งใช่ไหม ทำไมเจ๊งอ่ะ เหตุผลของความเจ๊งนี่ก็คือ ไอ้เจ้า เนชั่นเนี่ย เป็นประวัติเน่ามานานที่เราเรียกกันว่าเนชั่ว นี่คือสิ่งที่ผมจะคุยกับท่าน ตอนที่ผมเป็นผู้แทนเนี่ยนะแม่ผู้แทนนี่กลัวสื่อเหลือเกิน ผมก็สู้กับสื่อผมก็อภิปรายในสภานะ เออไอ้ทีมเนชั่นนี่แหละ ตั้งแต่ รัฐประหารปีสี่เก้า นายสุทธิชัยหยุ่นเทพชัยยอง ไอ้นี่และสนับสนุนการรัฐประหารครับ ผมต้องยืนยันอีกทีหนึ่ง วันที่ผมเป็นผู้แทนผมก็เปิดโปงมันในสภาคลิปผมนี่คนเอาไปอัดขยายไปทั่วใน Sunai TV ก็มี นะครับ ตามภาพที่ผมให้ท่านดูเนี่ย ผมก็อภิปรายตอนที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรเปิดโปงในรายละเอียดซึ่งผมยังไม่มาพูดตรงนี้อีกว่า ไอ้เจ้าเนชั่นนี่แหละครับ สนับสนุนการทำรัฐประหาร สร้างเงื่อนไขจับมือกับ กลุ่มสนธิลิ้มทองกุลจริงๆเจ้า สุทธิชัยอยู่กับสนธินี่มันไม่ถูกกันนะ แต่ช่วงนั้นเนี่ยมันทำแนวร่วมกันเพื่อรับใช้วัง แล้วสุรยุทธ์ก็เลยปูนบำเหน็จให้ ไปยึด ไอทีวี เรื่องมันยืดยาว ไอทีวี นี้ ก็เป็นสถานีที่เรียกว่าตั้งใจจะทำแบบ บี บี ซี นะครับแล้วคนลงทุน ก็คือวังครับ ดังนั้นวันนี้ที่จะคุยกับท่านเนี่ยให้ท่านเห็นว่า วังนั้นไม่ได้เพียงแต่แทรกแซงการเมืองเท่านั้น โดยแทรกแซงรัฐบาลควบคุมรัฐบาลเท่านั้น แต่ ใช้เงื่อนไขเข้าไป ลงทุนในสื่อแล้วใช้เครือข่ายสื่อทั้งหลายที่สังคมเชื่อถือ เมื่อก่อนนี้ก็หลงว่าเป็นนักประชาธิปไตยเนี่ย สร้างเงื่อนไขให้เกิดการรัฐประหาร ผมไม่ต้องมาพูดรายละเอียด ดังนั้นท่านจะเห็นว่าไม่ใช่รอสิบเท่านั้นนะครับที่จะเกิดรัฐประหารได้อีกรอเก้านั้นที่เราบอกเอ่อเราเชื่อถือท่านอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นก็ต้นตำรับครับ แต่เนียนมาก ตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือเจ้า หนังสือพิมพ์เนชั่นเนี่ย เริ่มตั้งแต่ ไอ ที วี แล้วก็มาเป็นเอ่อก็ทีมงานของสุทธิชัยอยู่นี่ไปทำ ทำเสร็จแล้วก็เจ๊ง เจ๊งก็เอา ไอ ที วี มาขายทักษิณ ตอนนั้นทักษิณจะขึ้นเป็นนายกพอดี วังเขาทำธุรกิจนี่เขาไม่ยอมขาดทุนแล้วครับ เขาก็ เอาอันนี้มา พอทำไปได้สองสามปีก็ขาดทุนนี่ก็มายัดขายให้ทักษิณ ใครจะไปซื้อล่ะครับตั้ง สามพัน ล้าน เสียธนิน ซื้อได้ คุณเจริญซื้อได้ แต่เขาจะไปซื้อทำไม มันเป็นภาระ แต่ทักษิณต้องซื้อเพราะจะขึ้นนายกก็ต้องเอาใจวังนี่ไง วังในนามของธนาคารไทยพาณิชย์ที่เข้ามาถือหุ้น นะครับ ของ ไอ ที วี เมื่อทักษิณเขาซื้อมาเขาก็ต้องมาทำกิจการให้มันเจริญรุ่งเรือง ก็เลย ต้องเอาทีมของไอ้เจ้า สุทธิชัยหยุ่นนี่ออก ออกก็ไปนั่งบริหารเนชั่นเหมือนเดิมสิ ถูกไหมอ่ะ เอาแน่นอนสิครับเขาลงทุนแล้วนี่เขาก็ต้องทำธุรกิจของเขา พอเจริญเติบโตขึ้นไอ้พวกนี้ก็อิจฉาก็ทะเลาะกันนี่เป็นปัจจัยหนึ่งในการรัฐประหารปีสี่เก้าและ วังก็ใช้เงื่อนไขของคนกลุ่มนี้ นะครับ หลักฐานอยู่ที่ไหนหลักฐานอยู่ที่พอรัฐประหารเสร็จ ยึด ไอ ที วี เขาอ้างว่าผิดสัญญาปรับ หนึ่งแสนล้าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกวันนั้น ก็ไม่ยอมต่อรองจะยึดให้ได้แล้วก็ยึดสถานี ไอ ที วี ไปเปิดเป็นไทย พี บี เอส นี่ไง ผมเลยบอกว่า เราจะมองปัญหาเนี่ยต้องมองให้ชัด เรื่องนี้ เจ้าฉาย แถลงข่าวว่ากำไรมันมีเรื่องยาวมันเริ่มต้นจาก ไอ ที วี นะครับ พอ ไอ ที วี ขายยัดขายทักษิณแล้ว กลุ่มของ สุทธิชัยหยุ่นมันก็กลับมาที่ตั้งเดิมของเขาก็มาบริหารเต็มตัวที่เนชั่น ก็กลายเป็นศัตรู รับใช้วัง จนกระทั่งเกิดรัฐประหาร เสร็จเขาก็เลยปูบำเหน็จให้ สถานีที่ผมบอก ไอ ที วี เนี่ย คนไปบริหารก็คือไอ้เจ้าเทพชัยหย่องน้องชายสุทธิชัยหยุ่นจนถึงเดี๋ยวนี้ไง แต่เรื่องยังไม่จบครับ ในไอในเนชั่นนั่นเอง ก็เจ๊งสิครับ คุณทำธุรกิจ แต่คุณกลายเป็น นักเคลื่อนไหวการเมืองนักข่าวทั้งหลายในนั้นโอ้ยรู้จักกันหลายคนครับ ก็มาร่วมกันกับคสมาร่วมกัน กับ ทหารร่วมกับวังทำรัฐประหารในปีสี่เก้าต่อมา นั่นแหละ ความที่ไอ้เจ้าฉายบอกปีนี้หกเดือนกำไรเท่านั้นเท่านี้ เจ๊งมายาวเลยครับ เปลี่ยนผู้ถือหุ้น สองสาม รอบแล้ว นะครับ การเปลี่ยนหุ้น สองสาม รอบ ครั้งแรกเลยสุทธิชัยหยุ่นที่อยู่ แล้วทำให้เกิดรัฐประหารปีสี่เก้าแล้วก็ได้บำเหน็จไปคือช่องไทย พี บี เอส นั่นน่ะ นั่นแหละผมอภิปรายละเอียดเลยครับในสภา ปรากฏว่ากลับมาตั้งหลักที่เนชั่นแล้วก็ไปไม่รอดครับ ทีมงานก็ได้รับลายเส้นจากคณะรัฐประหารไปจัดอยู่ในช่องเก้าช่องห้าเอาช่องห้าช่วงนั้นนะ รัฐประหารปีสี่เก้านั่นนะ ในที่สุดไปไม่ไหวครับ โฆษณาไม่เข้าคนไม่ซื้ออ่านจากเนชั่วก็เป็นจากเนชั่นก็เป็นเนชั่ว ในที่สุดต้องเปลี่ยน แต่แทนที่จะสำนึกเปล่าครับ ไปเอาทีมของ หนักกว่านั้นมาอีก คือทีมของเจ้า อ่า อ่าสนธยาชื่นฤทัยในธรรม นะครับ คุณสนธยาชื่นฤทัยในธรรม ก็เข้ามาเทคโอเวอร์อีก เพราะชุดนั้นเจ๊งไปแล้ว เจ๊งสนิทเลยคือเจ้าสุทธิชัยหยุ่น ชุดนี้ก็เข้ามา ปรากฏไอ้เจ้าสนธยานนี้ อันนี้เป็นมือตีนของวังชัดๆเลย แสดงตัวออกออกไปเคลื่อนไหวต่างๆมาร่วมกับกปปสด้วย สนธยานชื่นฤทัยในธรรมนี้ ไอ้หมอนี่ เป็นที่ปรึกษาของจิรายุครับ เออ จิรายุ คุณสมบัติบุญงามอนงเปิดโปงชัดเจนว่า สำนักงานของไอ้สนธยานเนี่ย ที่เป็น ทีนิวนะฮะ ตั้งอยู่ในสำนักงานทรัพย์สินเลย นี่คือข้อมูลครับ มือขวาจิรายุมาเองบทบาทของเสียต้อยมันชื่อเล่นชื่อต้อยในสนธยานนี่ ในวาระนี้สวมบทบาทใส่ไล่ล่าแม่มด ด้วยข้อหาหมิ่นนั่นดูหมิ่นเมมากเกินไปไหมเพราะใครในประเทศนี้จะไม่รู้บ้างว่าเขามีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผอ.สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ดร.จิรายุอย่างไรแนบแน่นแค่ไหน ดร.จิรายุ ลำพังแต่คำถามความสงสัยเพียงเท่านี้ ก็กระทบกระเทือนต่อเบื้องสูงแล้วดร.จิรายุคิดดีแล้วหรือในการให้ม้าใช้ใกล้ชิดเสียต้อยร้อยล้านรับงานนี้หาคนไกลตัวหน่อย เอ่อ ถามเสียต้อยดูได้ประเภทที่เนียนเนียนไม่โฉงฉางไม่บูม อย่างนี้ไม่ไม่ไม่บูมแมลงระดับนี้ ด้วยความห่วงใยดร.จิรายุด้วยความอยากร่วมเฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบัน มีคนเขาเขียนข้อความเข้ามาชัดเจนนะครับโดยเอ่อ โดยคุณสมบัติบุญงามอนงค์ ข่าวนี้ลงในไทยอีนิวครับ วันที่สิบแปดสิงหาคมสองห้าห้าสาม พอเสร็จจากสุทธิชัยก็มาทีมของ เอ่อสนธยาน ทีมสนธยานนี้ก็เป็นที่รู้กันนะครับ ชุดนี้ก็คือชุด เจ๊ปองนี่แหละ <laughs> ชุดเจ๊ปอง นี่ครับชุดนี้ครับ ชุดนี้เข้ามาบริหาร โดยการสนับสนุนของ สำนักงานทรัพย์สินในเวลานั้น เข้าไปนั่งบริหารเนชั่นก็ทำหน้าที่นี้เต็มที่ ล่าแม่มด ให้ร้ายป้ายสีฝ่ายประชาธิปไตยจะล้มกษัตริย์อย่างนั้นอย่างนี้ ปรากฏว่า หนักขึ้นกว่าเดิมครับ ตอนนั้น ผัวยายมาดามเดียเนี่ยไอ้ฉายบุญนาคเนี่ย ก็อยู่ในทีมนี้ครับ เป็นทีมขวาจัดครับวันนี้เนชั่นไม่ใช่ว่า เป็นกลางแล้วนะ แต่ที่ต้องเป็นกลางเพราะว่าถ้ามึงยังเป็นขวาจัดติ่งวังขายไม่ออกครับ ไอ้ที่กำไรเนี่ยยังไม่ใช่ของจริง ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้ว ไอ้ฉายบุญนาคนี้ ก็เกาะ ประยุทธ์ผ่านภรรยาตัวเอง ดังนั้นช่วงแรกๆของรัฐบาลประยุทธ์ เนชั่นก็ยังเชียร์อุตลุดโดยทีมของ เจ๊ปองกนกสนธยานนี่แหละครับ แต่อย่าลืมว่าเนชั่นเขาเป็นบริษัทมหาชน มันเจ๊งเรื่อยเจ๊งเรื่อยก็ไม่ได้ในที่สุดต้องปรับอีกทีหนึ่งถึงได้ขับกลุ่มเจ๊เจ๊ปองสนธยานออกไปไงโอ้โหมันหลายละลอก เอาเถอะหลายละลอกแค่ไหนไม่ไป คุณจะกำไรเท่าไหร่แล้วแต่คุณ แต่สิ่งที่เราต้องบอกก็คือ วังนั้นน่ะ เขาเข้าแทรกแซงและควบคุมการเมือง เกือบทุกระดับนะครับเออต้องเข้าใจอันนี้ด้วย อย่าไปบอกว่าโอ้ยวังไม่เกี่ยวหรอกเรื่องสื่อเซอร์อาจจะเกี่ยวเฉพาะตั้งนายก วันนี้คนเชื่อแล้วว่ารัฐประหารนั่นน่ะทุกครั้งทำรัฐประหารเนี่ยถ้าวังไม่เอาด้วยนะไม่ไม่มีทางสำเร็จหรอกอันนี้เขาเชื่อกันแล้วแต่ละเอียดลงไปนี่ท่านยังไม่เห็นกัน ผมก็เลยถือโอกาส คุณเดียนี่มาออกตัวว่าเอ่อ รับไม่ได้ เป็นสสจะต้องรับผิดชอบต่อประชาชน ต้องเข้าประชุมสภา แค่นั้นเองเหรอคุณเดียคิดได้แค่นั้นเองเหรอคะเออ ดังนั้นคุณเดียก็คือห่วงโซ่ที่เกาะกับอำนาจเผด็จการคสช.เพื่อจะเลี้ยงตัวเนชั่นขึ้นมาเพราะผัวไปนั่งอยู่ในนั้น ก็เชียร์เผด็จการกันมาตลอด กลุ่มราษฎรทำการประท้วงเผด็จการ มันก็ไปทำข่าวให้ร้ายจนกระทั่งประชาชนนี่กีดกันออกหมดนักข่าวสนามเขาก็ลำบากสิเวลาไปสมพงสัมภาษณ์ไปทำข่าวติดตายี่ห้อเนชั่นเด็กเรียกเนชั่วแล้วนี่ภาพลักษณ์เนชั่นมันเป็นเนชั่วซะแล้ว ก็ทำข่าวไม่ได้ เจ๊งกระบง ดังนั้นสื่อมวลชนเนี่ยครับถ้าตัวเองเข้ามาเล่นการเมืองกันเต็มๆอย่างนี้ แล้วเป็นฝ่ายโลกพัฒนาไปสู่เผด็จการแล้ว โลกพัฒนาไปสู่เผด็จการแล้วคุณยังรักยังสนับสนุนเผด็จการอยู่อีกเนี่ยมันก็ขายไม่ได้สิครับ เมื่อขายไม่ได้มันก็เจ๊ง นี่แหละครับคือเหตุสำคัญที่สุด ที่จะได้เป็นรูปธรรมเป็นใบเสร็จ นะครับที่ไม่ได้พิมพ์บอกใบเสร็จ แต่เป็นใบเสร็จที่ยืนยันว่า เจ้าเขาหนุน กลุ่ม การสื่อสาร ดังนั้นการที่เขาเริ่มต้นจาก ลงทุน ไอ ที วี นั่นเห็นไหมครับ แล้วคนที่ประสานงานเรื่องนี้สำคัญที่สุดก็คือคุณปีมาลากุลที่เป็นเรื่องราวนั่นแหละไปฟังดูกันแล้วกันนะครับในคลิปของผม ดังนั้นพอ คุณฉายบุญนาคแถลงข่าวเรื่องนี้เมียก็แสดง เอ่อก็แถลงว่าออกจากคุณประยุทธ์ เราก็เลยรู้ว่าอ๋อพปชรมันเจ๊งแล้วเว้ย ของแท้ครับ แต่ว่าแน่นอนครับออกมาก็ต้อง เอ่อตีฝีปากแหลกันหน่อยนะฮะว่าเอ่อ เพราะเหตุนั้นเพราะเหตุนี้ไม่ใช่แล้วครับ ที่ต้องทิ้งพลังประชารัฐคือหมดสภาพแล้ว นะฮะ พลังประชารัฐนี่หมดสภาพแล้ว แล้วความขัดแย้งก็มีอยู่ที่ผ่านมาก็หนุนช่วยพลังประชารัฐเธอก็อยากจะเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ให้เธอเป็นรัฐมนตรีสักที ถ้าประยุทธ์ตั้งเธอเป็นรัฐมนตรีวันนี้เธอก็ไม่ลาออกแล้วครับ <laughs> แล้ว ข่าวของเนชั่นเนี่ยขอโทษนะฮะ อย่างข่าวสำนักข่าวอิสลาเนี่ย ช่วงที่กำลังแตกกันสองรอบสุดท้ายก่อนที่เจ้าสนธยานจะออกเนี่ยกลุ่มบก.ใหญ่หลายคนครับในนี้ก็รู้จัก คุณสมชายเนี่ยนะฮะ เอ่อ ที่อยู่ทางซ้ายมือนี่ตามรูปเนี่ยนะฮะ ชื่อเล่นชื่อช้างเมื่อก่อนอ้วนจังนะ ตอนหลังนี่ผอมไปเยอะ ตอนรัฐประหารปีเอ่อสี่เก้า ไอ้หมอนี่ไปเป็นที่ปรึกษาเลยครับ ไปเป็นที่ปรึกษาคนในกลุ่มคณะรัฐประหารเลยไอ้เจ้าช้างนี่แหละ <laughs> รู้จักกัน นะครับ เอ่อชื่อสมชายมีเสน อย่างนี้เป็นต้น ผมถึงได้รู้ถึงมั่นใจพูดถึงเนชั่นได้อย่างเต็มที่ วันนี้ คนบริหารตัวหลักไอ้ฉายบุญนาคยังอยู่กับผัวยายเดีย ไม่ได้มีหลักประกันหรอกครับเอาเถอะเขาก็ปรับนโยบายแล้วอะไรแล้วก็ว่าไปทำมาหากินของเขาไปแต่เอามาเป็น ตัวอย่างรูปธรรมศึกษาทางการเมืองเกาะติดคิดทันข่าว วันพฤหัสนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ